ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาดูวิธีการ ตีแนวรับ ตีเส้นแนวรับแนวต้านนะคะ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือการตี trend line นะคะ โอเค วิธีการตีรับต้านนะคะ เข้ามาตรงนี้นะคะ ตรงรูปพู่กันเนาะ แล้วก็เลือก ตรงเส้นแนวนอนค่ะ โอเค ที่เราจะใช้คือเป็นเส้นแนวนอน กด1ครั้งมันจะโชว์ขึ้นมานะคะ ถ้ากด2ครั้งมันก็จะขึ้นมาให้เรา2เส้นนะคะ โอเค ถ้ามันขึ้นมาแบบนี้สามารถเปลี่ยนเนี่ยค่ะ จุดนี้สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ เอาสีที่เรา <coughs> มองแล้วถนัด สายตานะคะ โอเค อันนี้เปลี่ยนเป็นสีขาว <coughs> เสียงไม่ค่อยมีนะคะ โอเค เปลี่ยนสีได้ตามใจชอบนะคะโอเค วิธีการตีเส้นรับต้านนะคะ จะตีแบบไหนก็ได้ เดี๋ยวจะแนะนำว่า ถ้าใครตีไม่เป็นนะคะ ลองดูจุดหักมุมจุดสามเหลี่ยมของ เส้นซิกแซกก็ได้นะคะจุดนี้นะคะ มันหักลง เราสามารถวางเส้นแนวต้านไว้ตรงนี้ได้1เส้นนะคะ โอเค อันนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะ1จุดละ เราสามารถตีได้ตรงไหนก็ได้ค่ะ ถ้าตีไว้เราจะเห็นว่าโอเค ตรงนั้นมันเป็นจุด รับต้านได้นะ เราก็สามารถตีไว้ได้ แล้วสามารถที่จะแบบ มองเห็นเนาะ โอเค ตีเส้นประมาณนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่า มาดูนะคะ สมมุตินะคะ ข้างล่างอันนี้จะเป็นแนวรับนะคะ แนวรับเก่าอาจจะเป็นแนวต้านใหม่ก็ได้นะคะโอเค เราตีตรงนี้1เส้น ปลายไส้ก็ได้ หรือตรงเนื้อเทียนก็ได้นะคะ สามารถตีได้เลยนะขึ้นมา1เส้น เราก็ตีตามนี้ค่ะ สามารถตีได้เลยนะ ตรงไหนก็ได้ ขอให้ตีขั้นไว้ก่อนว่า โอเค มันประมาณนี้นะ มันถึงจุดนี้แล้วมันอาจจะกลับตัวอย่างเงี้ยค่ะ สามารถตีได้เลยเนาะ อันนี้จุดหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ เดี๋ยวนะอันนี้วิธีการดู ในการตีเส้นนะคะ อาจจะเป็นตีเส้นตรงจุดที่มันกลับตัว นึกออกไหมคะ ตีเส้นตรงจุดที่มันกลับตัวหรือ โซนที่แบบว่า อาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร ซิกแซก มุมซิกแซกตรงนี้ก็ได้นะคะ สามเหลี่ยมซิกแซกสามเหลี่ยมซิกแซกตรงนี้ก็ได้นะคะ สามเหลี่ยมซิกแซกตรงนี้ก็ได้นะคะ ถ้าใครหาจุดไม่เจอเนาะ แต่ ถ้า มือเก่านะคะ ก็ยังแนะนำอยู่เหมือนเดิมนะคะ ว่า ถ้าใครถนัดแล้วเนาะก็จะมองว่าอ๋อโอเค จุดนี้มันกลับตัวขึ้นสวยจุดนี้มันพักตัวแล้วมันจะกลับลงอะไรเงี้ยค่ะ สามารถตีเส้นได้เลยนะคะ ตีเส้นทิ้งไว้นะคะ ถ้าสมมติว่าในกรณีที่เราจะเทรดณปัจจุบันนะคะ มันอยู่ใกล้เส้นแนวรับหรือแนวต้าน เราก็ต้อง เฝ้าระวังแล้วค่ะว่า โอเค เราจะเทรดลงแล้วมันอยู่ใกล้แนวรับเกินไป มันอาจจะลงต่อไม่ได้ประมาณนี้นะคะ เราก็ควรที่จะต้องระวังในจุดนั้น ลักษณะนี้คืออยู่ในกรอบ sideway เห็นไหมคะ sideway ของกรอบนี้นะคะ ถ้ามันทะลุผ่านเส้นแนวต้านตัวนี้นะคะ มันอาจจะขึ้นไปต่อนะคะ หรือถ้ามันไม่ผ่านเส้นนี้มันอาจจะลงมา โอเคไหมคะ อันนี้วิธีการตีรับต้านนะคะ มาดูการตี trend line นะคะ trend line เราจะเป็น ใช้เป็นเส้นแนวโน้มนะคะขึ้นมาแบบนี้ โอเค แล้วก็ลากนะคะ ไปจุดที่เราโฟกัสตรงนี้นะคะ มันจะ touch กันสอง แตะกันสองรอบนะคะ จากจุดนี้มาถึงจุดนี้นะคะ แล้วก็ มาอยู่ใกล้ๆจุดที่เฝ้าระวังนะคะ จุดณปัจจุบันที่มันกำลังวิ่ง โอเค ถ้ามันขึ้นมาแตะอาจจะมาแตะ trend line เส้นนี้แล้วมันจะกลับตัวลงมา หรือจะมาแตะตรงนี้ก่อนนะคะแท่งนี้แท่งยาวนะคะ รอดูนะ ชนละ ทะลุ reject ลองดูนะคะ ว่าแท่งนี้จะขึ้นต่อหรือลงนะคะอันนี้มันทะลุนะคะ มันทะลุนะ อันนี้นะรอดูนะ รอดูจังหวะ อันนี้อาจจะขึ้นต่อได้นะคะ โอเค เข้าไป1ออเดอร์นะคะ รอดูนะ อันนี้มันปิดอยู่เหนือเส้นแนวต้านนะคะ รอดูว่ามันจะขึ้นไหมนะคะ <coughs> มันอาจจะลงมาแตะเส้นแนวรับก็คือแนวนี้นะคะ มันปิดด้านบนแล้วเนาะ เส้นนี้ก็จะเป็นแนวรับแทนนะคะ แต่เส้นแนวรับแล้วอาจจะขึ้นต่อนะคะ ขึ้นต่อได้ถึงเส้น trend line เส้นนี้นะคะ รอดูนะว่าแท่งนี้มัน จะปิดเป็นเขียวไหมนะคะ อันนี้ใช้เฉพาะรับต้านนะคะ แต่ลองมาดูเส้น MACD ตามเทคนิคจิกเลียงก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้คือสามารถเพิ่มจุดเข้าได้เนาะ โอเค มาดูออเดอร์นี้นะคะ ถ้ามันชนนี้ ถ้ามันปิดอยู่ใต้ก็ต้องรอดูว่ามันจะทะลุเส้น trend line เส้นนี้ของเราไหมนะคะ รอดูนะ ทะลุนะคะ มันอาจจะขึ้นไปต่อได้อีกหนึ่งแท่งเดี๋ยวขอรอ กดลงมา test โอเค มันลงมาใกล้เส้น trend line นะคะ อันนี้มันปิดแท่งเขียวแท่งนี้นะคะ ปิดอยู่เหนือเส้น trend line คาดการณ์ว่ามันน่าจะขึ้นไปต่อนะคะ แล้ว เราก็ต้องรอให้มันย่อนิดนึงนะคะ ย่อมาใกล้เส้น SMA 3 เหมือนเทคนิคจิบเรียงนะคะ แต่อันนี้คือถ้าเปรียบถ้าเล่นกับเส้นรับต้านก็คือรอให้มันย่อมาใกล้ๆเส้น trend line ที่เราตีไว้นะคะ แล้วกดเข้าออเดอร์ แล้วออเดอร์มันจะขึ้น ตามที่เรา วิเคราะห์หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาดูกันออเดอร์นี้นะ อันนี้ก็ คือมันไม่ต่าง เดี๋ยวนะ ปกติเราจะเทรดกับ เทรดเทคนิคจิบเรียงใช่ไหมคะ แต่เราก็เอาแนวรับแนวต้านเข้ามาช่วยโดยการตีเส้นนะคะ มาดูเนาะว่าออเดอร์นี้จะชนะอย่างที่เราวิเคราะห์ไว้หรือเปล่านะคะ ถ้า ใช้ รับต้าน มาช่วย โอเค แท่งนี้ win นะคะ เห็นไหมคะ ถ้ารอย่อเราก็ชนะนะคะ มาดูว่าอันนี้มันชนไหน แท่งนี้น่าจะลงนะคะ มาดูตรงนี้วิเคราะห์เลย แท่งนี้อาจจะลงนะคะ จุดนี้นะคะ ให้มาดูจุดนี้เห็นไหมคะ จุดแดงๆจุดนี้นะคะ อันนี้ก็สามารถเป็นรับต้านได้นะ จุดพักเหมือนแท่งโดจิเล็กๆเนี่ยค่ะ เราสามารถตีเส้นไว้ได้เลยโอเค มันมาปิดอยู่โซนนี้นะคะ แล้วมันก็อาจจะลงมา อาจจะปิดแท่งแดงนะคะ แท่งนี้ แต่ถ้าไม่มั่นใจนะคะ เราก็จะไม่เข้า จุดนี้มี2จุดที่ทัดกันก็คือ เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะจุดนี้1จุดนะคะ แล้วก็จุดสีแดงโดจินี้1จุดนะคะ แต่ต้องมาดูว่ามันจะ ลงต่อ ลงจริงๆนะคะ สังเกตว่าถ้าเราตีเส้น แนวรับแนวต้านหรือเส้น trend line ทิ้งไว้นะคะ เราอาจจะมองเห็นจุดนะคะ มองเห็นเนาะ บางคนอาจจะมือเก่านะคะ อาจจะไม่ต้องตีแค่ใช้ระดับสายตามองดูก็ได้นะคะ แต่ถ้ามือใหม่น้ำแนะนำว่าให้ตีเส้นทิ้งไว้เหมือนที่พี่ๆเขาแนะนำในกลุ่มนะคะ ว่าโอเคตีเส้นแบบนี้ประมาณนี้นะคะ จะตีกี่เส้นก็ได้นะคะ เอาที่เราแบบว่ามองแล้วไม่งงนะคะ โอเค แท่งนี้ อาจจะวิเคราะห์แท่งต่อแท่งได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ เอาที่แบบว่าเรามั่นใจแล้วเราค่อยเข้าออเดอร์เนาะการตีเส้นก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะพยายามแล้วกันเนาะ พยายามหาวิธีการหรือเทคนิคใหม่ๆ หรือเทคนิคอะไรที่แบบว่ามาเสริมให้แล้วกันเนาะ เพื่อที่จะแบบพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้อยู่ในตลาดได้ในระยะยาวนะคะ การฝึกฝนเท่านั้นนะคะ ที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จในด้านนี้ได้นะ บอกเลยว่าน้ำเจ็บมาเยอะมากนะคะ ฉะนั้นแล้วไม่อยากให้ทุกคนได้เจ็บนะคะ ขออย่างเดียวคือฝึกค่ะ ฝึกด้วย demo จนกว่าจะเชี่ยวชาญหรือชำนาญหาจุดเข้าออเดอร์ได้นะคะ แล้วค่อย เขาเรียกว่าอะไร แล้วค่อยลงเงินจริง ก่อนที่จะลงเงินจริงน้ำแนะนำเลยนะคะว่าขอให้มีการวางแผนก่อนการลงทุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผนทางด้านการเงินนะคะ การวางแผนในด้านการเงินคือเรามีทุนเท่าไหร่นะคะเราจะลงไม้ ละเท่าไหร่ นะคะ ชนะกี่ไม้แล้วเราจะหยุดนะคะ แพ้กี่ไม้ติดแล้วเราจะต้องหยุดณวันนั้นนะคะ อันนี้คือลักษณะของการวางแผนนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครสงสัยอะไรก็ทิ้ง คำถามไว้นะคะ ในกลุ่มได้นะ ก็จะมีพี่ๆเขาที่แบบ เทรดมานานแล้วนะคะ เขาก็ น่ารักเนาะ แล้วก็ช่วยกันตอบคำถาม เป็นเพื่อนเทรดกันไปตลอดเนาะ จะได้แบบให้กำลังใจกันนะคะ โอเค ตีรับต้านประมาณนี้นะคะ น้ำก็อยากให้ทุกคน ได้เรียนรู้กันเยอะๆ อันนี้คือ จุดนี้คือได้พลังมาจากของพี่หนิงเนาะ พี่หนิงเขาแนะนำแบบ รับต้านยังไง โอเคนะ ก็จะมาเสริมให้นะ จุดรับต้านนะคะ จริงๆแล้วถ้าใครฝึกจีบเรียงมาก็ฝึกในด้านจีบเรียงให้คล่องนะคะ อันนั้นไม่ได้ใช้รับต้าน แต่ถ้าเราเอารับต้านมาช่วย มันจะช่วยหาจุดเข้าออเดอร์ได้เพิ่มขึ้น และเอามาช่วยระวังด้วยว่า โอเค จีบเรียงแล้ว อ้าว มีต้านไหม มีรับไหม ถ้าอยู่ใกล้รับต้านมากเกินไป เราก็อาจจะไม่เข้าอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค นานละ 10 กว่านาทีละเนาะ โอเค ถ้ายังไงเดี๋ยวน้ำก็จะพยายามนะคะ พยายามหา เทคนิคใหม่ๆ มาแชร์ มาพูดคุยกันในกลุ่ม บ่อยๆ แล้วกันเนาะ โอเค วันนี้ไว้เท่านี้ค่ะ